เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งอีกครั้งนะครับช่องครูโด่ง ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ที่เป็นนักสะสมได้มีโอกาสเข้ามาชม แล้วก็เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับที่สำคัญครูโด่งจะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมคนที่เป็น พ่อค้าหรือว่าในกลุ่มนักสะสมต่างๆหรือว่าเพื่อนฝูงที่ครูโด่งรับซื้อเหรียญมาก็จะบอกได้เลยนะครับว่าครูโด่งเป็นนักสะสมที่ทำการสะสมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ครูโด่งรักแล้วก็ชื่นชอบโดยส่วนตัวนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ครูโด่งก็บอกตามตรงเลยนะครับว่าช่วงนี้ ทั้งคลิปวิดีโอทั้งการตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆน้องอาจจะบกพร่องไปบ้างนะครับคือช่วงนี้เบลอไปหมดแล้วพออ่านคอมเมนต์ใน YouTube บางที่ก็ได้ตอบหรือว่าบางคอมเมนต์ใน Facebook ก็เพิ่งได้ตอบอย่างที่บอกนะครับของครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้า หรือว่าคนที่มี เขาเรียกว่าแอดมินตอบนะครับของครูโด่งก็รักแล้วก็ชื่นชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญกษาปณ์ชนิดราคาสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะมีเหรียญที่เป็นตัวติดผลิตน้อยเนี่ย หลักๆแล้วอยู่สามพศนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกปีหนึ่งก็ปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสำหรับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่จำนวนการผลิตสองร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับแต่ก็นำออกมาใช้ได้ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นทั้งสามปีพศนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบนี่ถือว่าเป็นเหรียญ ผลิตน้อยแล้วก็ออกมาใช้น้อยนะครับ การประกาศรับซื้อครูโด่งเคยประกาศรับซื้อนะครับเหรียญประเภทนี้นะครับตอนแรกก็รับเหรียญปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับหรือแม้แต่ ในช่อง YouTube ต่างๆเขาก็มีเหรียญแบบนี้นะครับมีเหรียญแบบนี้และรับซื้อราคาสูงด้วยนะครับก็คือรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท เหรียญละ สองพัน บาทของครูโด่งก็ประกาศรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทอีกเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าความพิเศษของครูโด่งถ้าใครมีทั้งสามเหรียญสามพศแบบนี้นะครับ มีพร้อมๆกันนี่ครูโด่งรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า หรือว่าเข้ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อจะรีบตอบกลับทันทีเลย นี่คือทั้งสามเหรียญสามพศทีนี้มาดูกันนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อจะเป็นยังไงนะครับ โดยปกติเหรียญ ที่ทำออกมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ ครูโด่งตามหานะครับ เหรียญพระเศียรตรง สามปีพศนี้นะครับ ถ้าใครมีครูโด่งเชื่อว่ามีแน่นอน เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดวงการ พวกนี้ส่วนใหญ่จะมีเหรียญประเภทนี้ เหรียญที่หายากๆนะเก็บสะสมเอาไว้ ถ้าใครมีสามเหรียญนี้นะครับ แล้วเสนอขายมาทีเดียวครูโด่งรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานอาจจะลดลงมานิดนึง เพราะว่าต้องดูสภาพเหรียญด้วย แต่ถ้าใครมีเหรียญพระเศียรตรง แล้วเป็นเหรียญเดี่ยว เช่นใครมีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเป็นเหรียญเดี่ยวนะครับ เป็นเหรียญเดี่ยวพระเศียรตรงเหรียญเดี่ยว ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท นี่คือเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลดีๆ ที่ครูโด่งอยากจะมาบอกมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ลองลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีแล้วก็พร้อมจะแบ่งปันเป็นเหรียญเดียวก็ได้ แต่ก็ราคาอาจจะลดลงมานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสามเหรียญ สามพศพร้อมกับเป็น ยู เอ็น ซี เป็นพระเศียรตรง รับทันทีนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ ถึงแม้เพื่อนๆมีแล้วไม่อยากขายไม่อยากจำหน่าย ก็ส่งรูปภาพเข้ามาอวดครูโด่งก็ได้ เฮ้ยโด่งผมมีเว้ยแต่ผมไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอชมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어.